ที่แม่เล็กพามาท้องฟ้าจำลองนะทุกคนนี่ ตรงนี้เขาจะเป็นโซนตึกใหม่นะ อันนี้จะเป็นมดใช่ไหมนี่นี่ น้องถามจัง ดูเราต้องมาต่อคิวซื้อบัตรก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นสะพานนะทุกคน ข้างล่าง นะ มีสามชั้นนะคะ ตรงนี้ต้องต่อคิวนะใครอยากจะเล่นตรงนี้ต้องต่อคิวเป็นบ้านบอลใหญ่ยักษ์ไซเอนโทเฟียนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างบนเลย มีลิงตรงนี้ก็จะเป็นความลับของสิ่งมีชีวิต นี้เขาก็จะมีอุ้ยมีฆาตกรฆาตกรรมด้วยนะ นะดูซิว่าใครเป็นขโมย อ๋อใช่นี่ไงเขาจะมี ให้ดูนะว่าแบบ เออใครเป็นขโมยมีลายนิ้วมงนิ้วมือด้วย นี่เขาก็จะพิสูจน์จากเลือดนะคะทุกคน เห็นไหม ดี เอ็น เอ มาจากไหนเส้นผมน้ำตาขี้มูกน้ำลายเล็บเม็ดเลือดแดง มีป้ายประกาศคำให้การใครเป็นขโมยแน่ๆรู้ไหม ดูตรงนี้นะคะปัญหาทุกอย่างคลี่คลายได้สุดท้ายฟ้าใสก็ได้แต่งงานกับคนที่เธอรัก นี่เลยเขาจับโจรได้แล้วเห็นไหม จะมีเรื่องราวนะคะเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ ช่วยคุณได้ เออทำให้เด็กๆได้คิดเนาะจ๊ะเอ๋ อ่าตรงนี้จะเป็นลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ นะคะบางคนเนี่ยเขาก็เอามาทำเป็น wallpaper เลยเห็นปะ ดี เอ็น เอ กับศิลปะแล้วก็มีประโยชน์ของเทคโนโลยีลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ แบบนี้เลยค่ะ ในลายในอนาคตนะลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ จะเป็นมากกว่าที่คุณคิดเห็นไหมดี เดี๋ยวนี้นวัตกรรมดีมากเนเน่เห็นปะเนี่ยเขาพิสูจน์ทางสายเลือดได้นะว่าเนเน่ใช่ลูกหมาม้าหรือเปล่าเออเห็นไหมมีการติดตามรักษาผู้ป่วยได้ด้วยนะคะ จากการปลูกถ่ายไขกระดูก นี่อนาคตนะ ซื้อยาจะแก้หวัดยาแก้ปวดก็เอาแค่ ดี เอ็น เอ ไปโชว์ เราก็จะรู้แล้วนี่ใน Facebook ก็มีเห็นไหม ส่วนในห้องนี้ก็จะมีแบบพวกดองพวกสัตว์ ในนี้มีอะไรมีกบ มีอึ่ง มีงูทุกคนเห็นปะ มีสัตว์แปลกๆเต็มไปหมดเลยอ่ะมีแย้กิ้งก่า ว้าว ตัวนี้เขาเรียกว่ากบโอ่งปลาน้ำหมึกแล้วก็งูงูเหมือนไส้เดือนเลยดูสิมีฉลามเสือดาวด้วยนะเห็นไหม ข้างบนก็มีจิ้งจก จิ้งเหลน โอ้มีสัตว์แปลกๆหลายตัวมากเลยอ่ะจะเป็นอะไรอีกาเนี่ยอีกาตัวเป็นๆเลยเนี่ยเนี่ยเขาเอามาสตาร์ฟไว้เห็นปะ อีกาตายแล้วมาสตาร์ฟไว้ กาดำๆอ่ะที่มันร้องกากา ก็จะเป็นจระเข้น้ำจืดนะทุกคนเห็นไหม แล้วก็มีเต่าบกด้วยค่ะ อันนี้ตายแล้วก็เอามาสตาร์ฟไว้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผีเสื้อ สวยมาก ด้านหน้าก็จะมีวิวัฒนาการนะคะ ว่าโลกของเราเต็มไปด้วยอะไรนี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านปีก่อน สองร้อยล้าน โอ้โห วิวัฒนาการโลกหลังจากเกิดภูเขาไฟ ตั้งแต่โลกเย็นเริ่มสร้างโลกขึ้นมาเลยทุกคนเห็นไหมอุ้ยอันนี้น่าสนใจมากวิวัฒนาการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต สามพันหกร้อย ล้านปี ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกลิงนั้นทุกคนบรรพบุรุษของเรา อันนี้จะเป็นชิมแปนซี มีออสตราโลพิเทซิส เนี่ยมีโฮโมอิเล็กตัสด้วย โฮโมอิเล็กตัสแล้วก็โฮโมของพวกเราก็จะเป็นพวกโฮโมซาเปียนนะทุกคนเห็นไหมความสูงก็จะไล่หลังกันตามไป นี่คือเบื้องหลังวิวัฒนาการนะคะ โอ้อยากให้มาดูนะแบบอลังการยิ่งใหญ่มากอะ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอาณาจักรแบคทีเรียเห็นไหมมีชอบเค็มชอบร้อน ตัวไหนแบคทีเรียตัวไหนชอบกรดมีหมดเลย อาณาจักรพืชอาณาจักรสัตว์ หลากหลายสายพันธุ์มาก เนี่ยก็เป็นสัตว์ที่สตาร์ฟไว้หมดเลยนะสมัยอดีตกาลนะเนี่ยเห็นไหมเราต้องแบบว่าต่อสู้กับสัตว์นะ เพื่อความอยู่รอด อันนี้ก็จะเป็นพวกลิงเผ่าพันธุ์มนุษย์ นี่ก็จะเริ่มก่อกองไฟนะคะ พวกมนุษย์ถ้ำแล้วอันนี้ก็จะเป็นมนุษย์รุ่นล่าสุด พวกโฮโมอิเล็กตัสนะคะ หลังจากคอมคอมนิดนึงนี่ก็จะเป็นโรคที่เกิดจากไวรัสนะคะ นี่จะมีไวรัสมีโครงสร้างอะไร เนี่ยก็จะเป็นไวรัส
สีทองเป็น
โอ้เป็น robot เหรอ ไม่ใช่ อันนี้ไวรัสชนิดแรกของโลกที่ค้นพบนะ คือไวรัสใบสูบยาใบยาสูบดัก โอ้เป็น robot ไม่ใช่อันนี้คือเขาจำลองขึ้นมาไงคะใช่เนี่ยโครงสร้างของไวรัสนะ ก็จะมีพวกไกลโคโปรตีนอะไรพวกนี้ โอ้เหรอคะ เป็น robot โอเค อ่ามา เรามาดูนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นว่าประเทศไทยมีหลากหลายชีวภาพ แล้วก็มีพันธุ์ต่างๆกันนะคะ พวกถั่วลิสงยางพาราฝ้าย ตรงนี้ก็จะมีของให้เล่นนะ โอ้ว่ามันมีอะไรบ้าง มีสัตว์ มีพืชอะไรบ้าง อ้าว อันนี้คือหน้าเสือโคร่งชีสหายเหรอ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพืชถิ่นเดียวของไทย ความหลากหลายของพันธุ์สัตว์ ตรงนี้ก็จะถอนความลับของสิ่งมีชีวิตนะ ความหลากหลายของมีชีวิตจากรุ่นสู่รุ่นมีโครโมโซมมียีนสารพันธุกรรม นี่มี ดี เอ็น เอ นะรหัสพันธุกรรมถอดรหัสพันธุกรรมนะนักวิทยาศาสตร์เยอะมากเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกัน ลงค่อนข้างจะลาดนะคะบางคนก็ลื่นสไลเดอร์ลงมาแต่ว่าระวังก้นดำเนาะ นี่เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างไปดูข้างล่างกันว่ามีอะไรอีกมาข้างล่างนะตรงนี้ก็ยังอยู่ชั้นสามนะคะอันนี้จะเป็นเมืองไฟฟ้านะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน นี่คือทางเข้า เข้าไปดูกันเลยแน่ๆอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าไฟธรรมชาตินะคะ มีนักวิทยาศาสตร์เยอะแยะมากมายเลย ตั้งแต่อเล็กซานโดโวลตานะคะ เขาเอาแบตเตอรี่ผลไม้พวกมะนาวเนี่ยมาทำให้เกิดกระแสไฟฟ้านี่ทดลองของเออร์สเตด แล้วก็มีอังรีมารีแอมแปร์นะคะนี่ใครที่เรียนฟิสิกส์นี่ต้องรู้จักกันหมดเลยเนาะ ชุดสาธิตเครื่องกำเนิดไฟฟ้า โทมัสเอลวาอดิสันนี่ใครไม่รู้จักนี่คือเป็นบิดาของคนประดิษฐ์หลอดไฟเลยทุกคนนี่เห็นไหม เนี่ยหลอดไฟนะเขาทดลองกันแบบเป็นหมื่นหมื่นครั้งเลยนะกว่าเราจะมีไฟฟ้าใช้ทุกวันนี้นะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นนี่ พวกเขต ระวังไฟฟ้าแรงสูง วิวัฒนาการไฟฟ้านะคะอันนี้จะเป็น เอ ซี กับ ดี ซี กระแสไฟฟ้าสลับกับ Direct Current กระแสไฟฟ้าตรง เขาก็จะมีบอกนี่ โอ้โหน่าดูมาก มีมีให้กดภาษาไทยภาษาอังกฤษด้วยนะ แล้วก็นี่โทมัสเอวาอดิสันเลย นี่ก็คือ เขาก็จะบอกว่า ดี ซี กระแสไฟฟ้าตรงเป็นยังไง แล้วก็นักวิทยาศาสตร์คนนี้ก็จะบอกว่า กระแสไฟฟ้าสลับเป็นยังไง อันนี้ไฟฟ้าในอดีตของไทยนะคะ จะเริ่มมาแบบนี้ ปีสองห้าเจ็ดเก้าสอง อ๋อสองสี่เจ็ดเก้า อันนี้สองสี่เก้าเจ็ดนะคะสองสี่เก้าสี่แล้วก็สองสี่เก้าสาม สี่ห้าห้า นี่โอ้มีอะไรให้ดูด้วยนะคะเนี่ย นี่มีให้เล่นด้วยนะ หุ่นยนต์เดินได้ถ้าหมุนหมุนครับ ก็จะหมุนเดิน สิอันเนี้ยเขาใช้พลังงานกลนะใช้คนหมุน เน่เน่มาดูนี่นะกดนี่ เน่เน่มากดนี่มาเนี่ย อันนี้จะเป็นพลาสมาบอลลองกดดูกดปุ่มเขียวๆลองกดปุ่มเขียวๆ เออเห็นไหมกระแสไฟฟ้าออกมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าที่เกิดจากแสง เอ ซี ดี ซี นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกมไฟฟ้าเกมของโรงไฟฟ้านะคะ พลังงานชีวมวล มีวิธีเล่นให้เด็กๆเล่นกันด้วยนะคะ โรงไฟฟ้ามีหลายประเภท นี่ก็จะเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้านี่โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมนะทุกคน มี โรงไฟฟ้าพลังงานลมและแสงอาทิตย์ตรงนั้นนะคะ เขาก็จะมี ให้เราฟังด้วย ก็จะมีให้เราดูด้วยนะคะ นี่กดรับชมตรงนี้ แตะแตะ แตะได้ไหมอ๋อ เริ่มเล่นแล้วเห็นไหม พลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์ก็มีนะคะ มีกา บินไปบินมา ได้ยินเสียงอะไรไหมนี่เนี่ย ได้ยินเสียง มีภาคภาษาอังกฤษให้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านบนนะคะ นี่ชั้นสามชั้นสูงสุดเลย ด้านล่างก็จะเป็นวิทยาศาสตร์พื้นฐานไปเล่นได้ มันจะมีรอบให้เล่น แล้วก็ต้องรับบัตรคิวก่อนนะทุกคนเห็นปะ มีชั้นสองแล้วก็เป็นห้อง Space and Time นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในว่ามีอะไร อุ้ยมีไฟ แสงแบบ ก็จะมีแบบว่าพวกอวกาศนะทุกคนเห็นปะ นี่มียานอวกาศด้วยนะ อันนี้เลย อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ นาซานโรเซนนะคะ ทฤษฎีการเคลื่อนที่ผ่านรูหนอน ก็จะมีเกมให้เล่นฟังเสียงด้วย เป็น Time Machine นะคะ ก็จะมีให้ดู อันนี้รออีกประมาณสี่นาทีเลยนะเนเน่เราจะไปนั่งรอก่อนใช่ไหม นี่ที่พื้นก็จะมี เวลาที่เดินเดินทางไปข้างหน้า เวลาผ่านไปเนี่ย มันก็จะมีการก่อสร้างเกิดขึ้นนะทุกคนเนี่ยเขาให้ดู ว่าปีมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเออตั้งเริ่มตั้งแต่หนึ่งเก้าคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าเลยนะ มันค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้มาจาก Google เลยนะคะ ส่วนโซนนี้ก็เป็นนาฬิกากับเวลา จะมีนาฬิกาตั้งแต่สมัยก่อนๆนะ ก่อนที่จะมาเป็นพวกนาฬิกาข้อมือ มีนาฬิกาตุ๊กปูค่ะนี้ก็จะเป็นเวลาและการบอกเวลา เวลาของประเทศต่างๆ ประเทศไทย สวิตแคนาดา ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ และที่เด็กๆรุ่นนี้อาจจะไม่เคยเห็นก็จะเป็นตัวนี้เลย อันนี้คือนาฬิกาทรายคนเนี่ย เราสามารถจับเวลาได้นะ คนสมัยก่อนเขาก็จะใช้นาฬิกาทรายนะคะ เวลาเราจะจับเวลาเราก็จะคว่ำลงอย่างนี้ ต้องเป็นพื้นที่เรียบๆนะ นี่ก็จะมียุคของนาฬิกา อันนี้จะเป็นเริ่มจากนาฬิกา แล้วก็อันนี้จะเป็นนาฬิกายุคใหม่เนี่ยยุคปัจจุบันก็จะเป็นอย่างนี้ เด็กๆก็จะไม่ค่อยเห็นนาฬิกาแบบนี้กันนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น นาฬิกาแดง เป็นนาฬิกาที่บอกรุ่นแรกเลย แล้วอันนี้ก็จะเป็นนาฬิกาของคนสมัยโบราณคนอียิปต์ นาฬิกาเสาหิน ดูเงา แล้วก็มีช่องแบบ ช่วงเวลาสิบสองเวลาเลยค่ะ โอ้เจ๋งมาก อ่า อันนี้ก็จะเป็นโซนประเภทของนาฬิกานะคะ นาฬิกากลไกจักรกล ก็จะเป็นพวกนี้ อันนี้คือจะเป็นอะไหล่ของพวกนาฬิกาเลย แล้วก็นาฬิกาควอตซ์นาฬิกาอิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้ นี่ชั้นหนึ่งอาคารสองนะคะเนเน่ต้องเข้าด้านนี้ลูก ประวัติศาสตร์ปรัชญาวิทยาศาสตร์เนี่ยเกี่ยวกับพวกเวลาเนาะ ก็จะมีพวกนักวิทยาศาสตร์ต่างๆนะคะ ตั้งแต่สมัยอดีตเลยเดี๋ยวไปดูกัน ว่าข้างในมีอะไรแต่เล็กอะ จะบอกว่ามันว้าวมากเลย มันมีปุ่มให้กดเล่นๆด้วย
ไม่รู้เหมือนกันป้าก็อยากไปดู
นี่แบบนี้เลยค่ะ คนเยอะมาก ตรงนี้นะคะเขาจะมีปุ่ม ปุ่มให้กดไปไหนแล้วอันนี้เนี่ย นี่ไงนี่ไง เราต้องฝ่ามือตรงนี้ใช่ไหมคะ เออเห็นไหม นี่ก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของหลุยส์ปาสเตอร์ หลุยส์ปาสเตอร์เขาทำอะไร คิดค้นวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าเนาะหมากัดอย่างเงี้ย นี่เลย ก็จะมีตรงนี้ อันนี้จะเป็น สองพี่น้องตระกูลไลท์นี่เขาคิด เครื่องบินขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมสมัยก่อนเครื่องบินเป็นอย่างนี้แน่ๆสองพี่น้องตระกูลไลท์ ตอนนี้เลยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะ E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองทฤษฎีสัมพันธภาพ ซึ่งเด็กๆรุ่นนี้อาจจะไม่รู้จักละ นี่สตีเฟนวิลเลียมออคิง ฮอคิง อันนี้เขาเพิ่งเสียไปนะคะเนี่ยสองศูนย์หนึ่งแปด และอันนี้นะคะก็จะเป็นอริสโตเติล แนวคิดจักรวาลแบบศูนย์กลางนี่เลยค่ะ อันนี้คืออริสโตเติล เขาเชื่อว่านะ โลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล และโลกมีลักษณะกลม อันนี้ก็จะเป็นกาลิเลโอนะคะ ค้นพบความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วง เป็นคนอิตาลี นี่มาแล้ว เลยค่ะ เขาก็จะเอาลูกตุ้มนะหย่อนลงไปข้างล่าง แล้วก็ทดสอบดู เขาจะทดสอบเกี่ยวกับพวกแรงโน้มถ่วงของวัตถุไม่ขึ้นกับมวล เออ นี่ส่วนคนนี้ก็จะเป็นเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะ แอปเปิลหล่นลงมา แล้วเขาก็จะคิดออกทันทีเลย เขาค้นพบแรงโน้มถ่วง นี่ฟ้าผ่าลงมา แล้วยังไงทำให้เป็นไฟฟ้าได้ ส่วนคนนี้คือใคร เอ็ดเวิร์ดเดวีเวิร์ดเดวีนะคะ ส่งสัญญาณไฟฟ้า แตะขึ้นไปนี่ ส่งสัญญาณไฟฟ้าแบบไหน ในปีคริสต์ศักราชหนึ่งแปดสามแปด อ้าว หมดแล้วนี่เราก็แตะใหม่ เห็นไหม เขาก็ขึ้นมาใหม่ เขาจดสิทธิบัตรโทรเลขไฟฟ้าด้วย เจ๋งมากเลยนะ ให้ความรู้วิทยาศาสตร์กับเด็กๆ